ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Chicago Sky วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Minnesota Lynx ครับโดยผลงานในฤดูกาลนี้ของทางด้าน Chicago Sky ครับอยู่ในสายตะวันออกอันดับ ห้า ครับลงเล่น ยี่สิบหก ชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบห้า ครับ win rate ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแค่ สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับก็น่าจะหมดลุ้นในการไปเล่นเพลย์ออฟครับส่วนทางด้าน Minnesota Lynx ครับตอนนี้อยู่ในอันดับ สาม ของทางด้าน Western Conference นะลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด ชนะ สิบสาม แพ้ สิบห้า เกมครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับดีกว่าเล็กน้อย เอาละครับไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้าน Chicago Sky ครับวันนี้มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับใช้การ์ดสองคนคือเคเลียคอปเปอร์ครับเล่นร่วมกับทางคอตนี่วิลเลียมส์ครับส่วนทางด้านฟอร์เวิร์ดครับเป็นสองสาวสวยอย่างมารีนามาเบรครับแม่ทัพของทีมครับรวมถึงอลันนาสมิธครับคนนี้ก็ในตำแหน่งฟอร์เวิร์ดครับและเซนเตอร์คุมวงในครับน่าจะเป็นอลิซาเบธวิลเลียมส์เหมือนเดิมครับคอย rebound ใต้แป้น ไปดูผู้เล่นฝั่งทีมเยือนกันบ้างมินเนโซตาลินส์ครับช่วงนี้ถือว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับตำแหน่งการ์ดสามคนครับเป็นเดมอนมิลเลอร์ครับแล้วก็แม่ทัพอีกหนึ่งคนคือเคลล่าแม็กไบรท์ครับส่วนการ์ดอีกหนึ่งคนเป็นเลนซี่อัลเลนฟอร์เวิร์ดสองคนวันนี้ครับเป็นแม่ทัพของทีมนะฮะมหาเทพนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และสาวสวยนะฮะฟอร์เวิร์ดเซนเตอร์ครับตำแหน่งนี้เป็นโดก้าจูฮัสครับคอย rebound ใต้แป้นและยิงระยะใกล้ครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ผลการแข่งขันในเกมนี้ครับไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านมารีนามาเบรนะฮะแม่ทัพของ Chicago Sky ครับฤดูกาลนี้กดไป สิบห้าจุดสอง แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าไม่เลวครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการ rebound ช่วยทีมอีก สี่จุดศูนย์ ครั้งครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก สามจุดเจ็ด ครับภาพรวมถือว่าน่าพอใจครับผลงานส่วนตัวครับแต่ผลงานของทีมไม่ค่อยดีครับสำหรับ Chicago Sky ครับเราไปพูดถึงผลงานของทีมเยือนกันบ้างครับแม่ทัพคือนาฟิซ่าคอยเลอร์ครับฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับมีการ rebound ช่วยทีมได้ถึง เจ็ดจุดเก้า ครั้งต่อเกมถือว่าสูงมากครับสำหรับตำแหน่งนี้ครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก สองจุดห้า ครั้งครับฤดูกาลนี้ครับนาฟิซ่าคอยเลอร์ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของทีมมินเนโซตาลินส์เหมือนเดิมครับ เอาละฮะไปดูทัศนะของจานเจในเกมนี้ครับ Chicago Sky เกมนี้มีความได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านครับแต่อย่างไรก็ตามความเห็นส่วนตัวของผมในวันนี้ครับผู้เล่นของมินเนโซตาไม่ได้เป็นรองชิคาโกเลยครับแม้สื่อสำนักในต่างประเทศจะมองว่าวันนี้ครับชิคาโกเป็นต่อถึงสี่แต้มครับแล้วนี้ผมไม่เห็นด้วยครับผมชอบมวยรองมากกว่าครับมินเนโซตาลินส์ครับวันนี้ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกินสี่แต้มดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ